สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา เก็บนี่นะคะ คือมันเริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ผลไม้ริมทางของเรานะคะ แต่ปีนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
Guckt mal, Leute.
นี่นะคะ
Frische
เก็บ
Beeren.
โชคดีเอาตะกร้าไว้ในรถนะคะ ก็เลย <laughs> เจอแล้วก็เก็บเลยนะคะ นี่นะคะกำลังเริ่มแดงนะคะ เริ่ม ลูกสีดำๆประมาณนี้นะคะ
Mama, hier. Ich gehe zum Spielplatz.
โอเค
Guck mal, Leute.
นะคะ
Beeren frisch gezupft.
นี่นะคะ
Tschüss.
อุ้ย หล่น มันสุกมากแล้วนะคะเพื่อนๆ มันก็เลย พอจับนิดนึงแล้วมันก็เลยร่วงนะคะ ลูกก็เล็กๆนะคะ นี่นะคะ เก็บมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ <laughs> อร่อยนะคะเพื่อนๆ ลูกที่แดงๆนี่นะคะ คือมันยังเปรี้ยวอยู่นะคะ ยังทานไม่ได้นะคะ นู้นอีกลูกนึง จะเก็บได้หรือเปล่าเนี่ย โอเค เดี๋ยว อันนี้ บังกล้องก่อนนะครับแป๊บนึง เอา ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ยถึงสูงนู่นมันแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ แต่ว่า มันติดรถนะคะ นี่นะคะ เก็บไม่ได้นะคะเพื่อนๆดูนะคะ เยอะมากเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเก็บได้แค่นี้ก็นี่นะคะ แล้วก็มีบาง ไอช่อนะคะที่เพิ่งเป็นดอก โอเคค่ะเพื่อนๆงั้น คลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ